ปล่อยออกมาแล้ว แก๊งนี้บอกเลยว่าสุดมากๆผมมีอดัม2ตัวนะผมไอดีนี้อ่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูก เช่นแพ็กเกจ 988 รูบี้ในราคาเพียงแค่ 1,350 บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกม บริษัทเติมเกม และขายบัตร gift card ปลอดภัยถูกทะลุมิติ เปิดมานานกว่า 10 ปี เพจจริงมีคนติดตาม 100,000 ผู้ติดตาม เพจหลักมีผู้ติดตาม 5.5 แสนผู้ติดตามสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ก็อย่าลืมไปเติมกันได้ที่เพจนี้ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผม รอบก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวแก๊ง Attack on Titan ไปนะผมรอบนี้ผมก็เลยมาจัดอีกหนึ่งรอบ ซึ่งเป็นรอบของมหาศึกคนชนเทพนั่นเอง หรือว่า Ragnarok นะผมโอ้โห บอกเลยว่าโคลาโบเรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบโอ้โหดีมากๆนะผมแล้วก็ปีนี้มีแผนว่าตัวเกมจะเอาโคลาโบเก่าๆมากลับมาทำใหม่นะผมแล้วผมก็คาดว่าโอกาสที่จะมาที่จะเป็นเรื่องนี้ก็มีสูงเหมือนกันนะผมอันนี้ก็รอไปลุ้นกันหน้างานอีกทีนะผมแต่วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวแก๊งโคลาโบมหาศึกคนชนเทพนั่นเอง ซึ่งID นี้ผมขาด1ตัวนะผมก็เป็นทางด้านของโคจิโร่นั่นเอง ซึ่งโคจิโร่ของผมไปออกที่ ID ป้ายม่วงนะผมมีแค่ ID นั้น ID เดียวที่ผมมีนอกนั้นก็จะเป็น ID ประมาณนี้หมดเลยนะผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการ จับแก๊งนี้ไปตะลุย PVP กันนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปัจจุบันนี้ยังใช้งานดีอยู่ไหมแล้วก็ยังเก่งอยู่ไหมนะผมถ้าเราเอาแก๊งนี้ไปตบนะครับผม สำหรับเรนเจอร์ที่ผมว่ายังใช้งานดีอยู่ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวในหน้าต่างทีมตอนนี้นะผมก็จะมีลิโป้มีอาดัมแล้วก็มีทางด้านของโพไซดอนสำหรับ3ตัวนี้ยังใช้งานดีอยู่มากๆผมตัวที่ใช้งานดีระดับบวกๆก็น่าจะเป็นทางด้านของ อาดัมกับตัวของโพไซดอน2ตัวนี้บอกเลยว่ายังเป็นตัวที่โกงมากๆถ้าใครที่มีเกียร์ดีๆบอกเลยว่าตัวนี้ยกระดับทีมได้แบบโอ้โหดีมากๆเลยนะผมเดี๋ยวเราไปตะลุย PVP กันเลยนะผมว่าเราจะชนะทั้งหมดไหมหรือว่าเราจะแพ้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมลีกที่ผมอยู่ค่อนข้างที่จมมากๆแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดอาทิตย์นี้ผมไม่ได้เล่น PVP นะผมID ที่ผมไม่ได้เล่นก็น่าจะปาไปประมาณ 5-6 ID ที่ผมไม่ได้แตะ PVP เลยก็ไม่ได้รูบี้จากการปิดลีก PVP ก็ค่อนข้างที่เสียดายมากๆนะผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันที่ทีมแรกกันเลยว่าเราจะชนะได้ไหมโอ้โหถ้ามาเจอกับทีมนี้ทีมแรกผมบอกเลยว่าผมแพ้เลยนะผมเนื่องจากว่าเกียร์ผมก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นมาเรามาตบทีมผู้เล่นหน้าใหม่กันนะผมก็อย่าดราม่าละกันนะผมเอาเป็นแบบขำๆละกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ได้จัดแก๊งมหาศึกคนชนเทพมานะผมเพราะว่าหลายคนก็อาจจะชื่นชอบโคลาโบนี้เป็นพิเศษก็ได้นะผมนี่ปล่อยออกมาแล้วแก๊งนี้บอกเลยว่าสุดมากๆนะผมมีอดัม2ตัวนะผมไอดีนี้ ก็ตามที่เห็นเลยนะผมมากับแก๊งปุ๊บโอ้โหค่อนข้างที่สวยงามมากๆนะผม auto คูณ1ไปนะผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันนี่โอ้โหเป็นแก๊งที่ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะผมแต่ละตัวก็ยืนกลุ่มได้ค่อนข้างที่โอเคมากๆอ่ะอีกตัวหนึ่งก็ยืนแนวหลังเลยนะผมนี่ทีมแรกมาเราก็ชนะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับแก๊งนี้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะเอาแก๊งไหนมาถล่มอีกเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะผมอ่ะสำหรับวันนี้อ่ะถ้าจะไม่ผิดพรุ่งนี้นะผมอ่ะพรุ่งนี้ stage วิ่งก็น่าจะจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตั๋วกาชาตรงนั้นก็น่าได้เยอะนะผมแล้วก็คาดว่าตู้เพิ่มโอกาสก็น่าจะมาหลังจากนั้นประมาณ 1-2 วันหรือถ้ามาเร็วกว่านั้นก็น่าจะมาวันพรุ่งนี้เลยนะผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าตู้กาชาจะมาไหมเนื่องจากว่าหลายๆคนก็ต้องการตัวของชิเงโอะเหมือนกันนะผมอ่ะอย่างเช่นทีมนี้นะผมโอ้โหเป็น ID ของคุณแบงค์นะผมดูโอ้โหเป็นทีมที่ค่อนข้างที่ตึงมากๆเดี๋ยวเราไปตบกันนะผมอ่ะก็ถือวิสาสะตบเลยละกันผมก็จะเอาทีมมหาศึกคนจนเทพไปตีนะผมหรือว่าทีมแล็กนาล็อกนั่นเองนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าโคลาโบนี้เป็นโคลาโบที่ผมค่อนข้างที่ชอบมากๆผมแล้วก็ถ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งผมจะตามล่าแน่นอนเนื่องจากว่า ID หลักของผมรอบก่อนหน้านี้เปิดไม่ได้สักตัวเลยนะผมโอ้โหเปิดตามล่ากันแบบมหาศาลมากๆแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะผมสำหรับเดือนนี้ ถ้าจำไม่ผิด ID หลักผมตัดสินใจปั้นทอเป็นตัว P100 ผมเนื่องจากว่าเอามาเป็นตัว P100 ในทีมหลักนั่นเองก็เปิดไม่ได้นะผมโอ้โหค่อนข้างที่เสียใจมากๆแต่มาออกที่ ID ลองๆผมก็ดีใจอยู่เหมือนกันนะผมออกหลาย ID เลยอ่ะทีมนี้ก็เป็นทีมผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะผมเป็นทีมที่ยังไม่ได้ login ID เกมด้วยซ้ำนะผมมาเดี๋ยวเราไปตีกันต่อนะผมอ่ะสำหรับทีมนี้ผมบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบเป็นการพิเศษหรือว่าใครที่รักโคลาโบนี้นะผมน่าจะปั้นมาแบบทั้งครบทั้งทีมเลยก็มีนะผมบางทีมก็แบบแถวแถวลีกเพชรก็เห็นนะผมที่แบบจัดทีมแบบโคลาโบตามใจฉันนะผมคือแบบโอ้โหบางทีก็เป็นโคลาโบสลามบ้างบางทีก็เป็นโคลาโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพบางทีก็เป็นทางด้านของ7บาปนะผมหลังๆมาผมเห็นค่อนข้างที่บ่อยมากๆผมน่าจะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวไหมหลายคนก็แบบโอ้โหชื่นชอบเป็นการพิเศษอันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะผมเพราะว่าแนวทางในการปั้นทีมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองอย่างเช่น ID นี้ผมมีโคลาโบหลายโคลาโบเลยนะผมแล้วก็น่าจะเกือบครบเซตแทบจะทุกรอบด้วยซ้ำนะผมก็เลย เก็บมาแล้วก็ปั้นสะสมมาใน ID นี้นะผม ID นี้ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเล่นแบบจริงๆจังๆนะผมน่าจะปล่อยซะส่วนใหญ่แล้วก็บางทีก็อาจจะมีเล่นบ้างผมถึงแม้ว่าจะเปิดได้ตัวใหม่แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะผมโดยเฉพาะช่วงนี้นะผมเป็นช่วงแห่งการเรียนนะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่สำหรับน้องๆหนูๆก็น่าจะเป็นช่วงแบบเปิดเทอมนะผมช่วงนี้ ก็บางคนก็อาจจะเปิดเทอมมานานแล้วเปิดเป็นเดือนแล้วนะผมบางคน ก็ สู้ๆนะผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวตัวมหาศึกคนชนเทพนะผมสำหรับใครที่เป็นคออนิเมะเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะผมหรือใครอยากให้ผมรีวิวโคลาโบเรื่องไหนอีกที่เป็นแก๊งนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะผม ถ้าผมมีเดี๋ยวผมจะจับมารีวิวให้ดูเลยละกันสำหรับทีมนี้เป็นผู้เล่นที่เล่นมานานเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะสามารถชนะทีมนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์ด้วยนะผมว่าผมติดเกียร์อะไรให้กับ5ตัวนี้ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะผมว่าผมติดเซตเกียร์อะไรให้ทำไมถึงยืนได้ทำไมถึงเก่งนะผมเพราะว่าลีกแถวนี้นะผมเป็นลีกที่ไม่ค่อยสูงนะผมก็เลยทำให้ เรนเจอร์พวกนี้ใช้งานดีนะผมบางตัวแบบปั้นไม่ max ด้วยซ้ำนะผมแต่ก็สามารถยืนได้เพราะว่าลีกแถวนี้ไม่สูงนั่นเองก็ถ้าเป็นตั้งแต่ลีกเพชรขึ้นไปต้องมีเกียร์ดีๆแล้วนะผมอย่างเช่นรองเท้าเลียวนาดที่แจกฟรีกับเกียร์ทางด้านของ เลียวนาดนะผมช่องหน้านั้นต้องมีแน่นอนนะผมเพราะว่า2ชิ้นนั้นเป็นเกียร์แจกฟรีที่ค่อนข้างที่ดีมากๆแล้วก็ผู้เล่นใหม่น่าจะมีกันหลายชิ้นเลยนะผมรองเท้าเลียวนาดอย่างต่ำต้องมี2ชิ้นนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ก็ชนะมาได้นะผมก็ชิวๆเลยนะผมสำหรับลีกแถวนี้ก็เดี๋ยวถ้าเป็นแก๊งสลามน่าจะไปรีวิวกันที่ ID หลักนะผม ID นั้นแบบสุดมากๆนะผมก็น่าจะไปตีกันแถวๆลีกเพชร2เพชร3ผมก็น่าจะเจอทีมตึงอยู่นะผมแต่ผมคาดว่าแก๊งสลามก็น่าจะตบได้เหมือนกันผมมาเจอกับทีมนี้ไม่น่าจะสู้ได้เดี๋ยวผมขอรีทีมหน่อยละกันผมก็ขอทีมที่สู้ได้ไหมโอ้โหแก๊งอุลตร้าแมนแก๊งอุลตร้าแมนผมก็อยากรีวิวเหมือนกันผมปัจจุบันนี้ผมคาดว่าน่าจะใช้งานดีอยู่แหละเพราะว่า ก็ตัวของอย่างเช่นตัวของไทกะกับซีโร่สองตัวนั้นก็ยังเก่งอยู่นะผมสำหรับอุลตร้าแมน ก็ถ้าเป็นแก๊งมาสไรเดอร์โอ้โหแก๊งนี้บอกเลยว่าแว้นทั้งวันเลยนะผมสำหรับแก๊งมาสไรเดอร์ โอ้โหชนะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับรอบนี้ ก็มีหลายแก๊งเลยนะผมอีวาเกเลียนหรือจะเป็นหุ่นกระบอกไต้หวันตัวเก่าๆพวกนี้ก็มีแก๊งเหมือนกันผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบโคลาโบไหนเป็นการพิเศษหรือว่า ชอบโคลาโบแบบเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมว่าโคลาโบที่มา collab กับเกม LINE Rangers ชอบเรื่องไหนมากที่สุดนะผม แล้วก็มีโอกาสที่จะมาด้วยนะผมสำหรับเรื่องที่ยังไม่เคยมาก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะผมเผื่อแบบทางผู้พัฒนามาเห็นคลิปนี้หรือว่ามาเห็นคอมเมนต์นะผมเผื่อจะเอามานะผมเดี๋ยวผมพามาดูเกียร์เลยละกันว่าผมติดเกียร์ยังไงกันบ้างสำหรับแก๊งนี้อดัมเลยนะผมมาที่ชายคนแรกของโลกผมติดเป็น ช่องหน้าจะเป็นคาถาแซลลี่นะผมช่องกลางเป็นรองเท้าช่องท้ายเป็นกระเป๋านั่นเองตัวอีกตัวหนึ่งผมใส่เป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าเลยนะผมสำหรับโพไซดอนผมใส่เป็นแบบนี้เลยนะผมจะเป็นไม้คาถาต้าน skill หรือว่าคาถามนต์ดำนั่นเองช่องกลางเป็นเสื้อโค้ทซันต้าช่องท้ายเป็นเหล้าลงเตรียมผมก็จะได้ต้าน skill หลบ skill มาครบเครื่องเลยนะผมตัวของเทพเจ้าทอผมใส่เป็นธนูแล้วก็ใส่เป็นชุด คริสต์มาสแล้วก็ใส่เป็นกระเป๋านะผมส่วนตัวของ ลิปโป้ผมใส่เป็นเซตนี้เลยนะผมก็สามารถยืนได้เหมือนกันแต่เซตนี้ผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะผมเพราะว่าเป็นเซตค่อนข้างที่เก่าแล้วก็แทบจะใช้งานไม่ดีด้วยซ้ำผมแนะนำเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าจะดีกว่านี้นะผม ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวแก๊งนี้นะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ไปใหม่ช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ